สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเป็นของแต่งสำหรับรถวิบากที่มีขายอยู่ในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยก็จะมีประมาณ สาม ยี่ห้อหลักๆ ก็คือ Honda Yamaha แล้วก็ Kawasaki Honda ก็จะเป็นในตระกูล ซี อาร์ เอฟ แอล Kawa ก็จะเป็นในตระกูลรุ่น เค แอล เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Yamaha เพิ่งจะเปิดตัวปีที่แล้วเป็น Yamaha WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงของแต่งตอนที่หนึ่งนะครับ จะเลือกเอา ยี่ห้อ Yamaha เป็นรุ่น WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ เพราะว่า ผมค่อนข้างจะมีความชำนาญ ทั้งการแบบได้ทดสอบแล้วก็เวลาทำคลิปนะครับ ก็จะมีของท่านผู้ชม เอฟ ซี ลูกค้าที่เอามาให้รีวิวนะครับ ก็เลยอาจจะมีข้อมูลเยอะนิดนึงสำหรับ Yamaha นะครับ แต่ว่าที่ผมจะนำเสนอวันนี้จะพูดถึงเป็นของแต่งภายนอกนะครับ จะไม่ลงลึกถึงเครื่องยนต์ข้างใน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องเครื่องยนต์ขนาดนั้นนะครับ จะเน้นเป็นของแต่งสวยงามภายนอก แล้วก็เป็นเรื่องท่อไอเสียครับ แล้วก็จะบอกราคาว่าราคาของแต่งทั้งหมดเนี้ยประมาณเท่าไหร่ ถ้าท่านผู้ชมแต่งได้ตามที่ผมพูดไปวันนี้นะครับ ก็ถือว่ารถของคุณเนี่ยสวยงามแล้ว หลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะแต่งไปแล้ว อาจจะแต่งมากกว่าผมที่นำเสนอ หรือว่าอาจจะยังแต่งไม่ครบตามนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ตามไปชมกันครับว่าของแต่งของ Yamaha WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ จะมีอะไรบ้างสำหรับของแต่งเบื้องต้นนะครับ ตามไปชมกันครับ เริ่มจากของแต่งชิ้นแรกนะครับ จะเป็นจุดใหญ่เลยของทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นั่นก็คือท่อไอเสีย นะครับ ท่อนี้ถือเป็นแบบใครซื้อรถมาจะต้องเปลี่ยนท่อก่อนเลยนะครับสำหรับท่อของ Yamaha WR นะครับ จะเป็นงานของไทย เพราะว่ายังไม่มีของแท้ผลิตออกมา ก็จะเป็นงานไทยแล้วก็ดีไซน์ให้เหมือนกับ แบรนด์ต่างๆนะครับ ก็จะมี งานเป็นเนื้องานเป็นของสแตนเลสแล้วก็เป็นงานไทเทเนียมนะครับ ราคาจะอยู่ตามวัสดุ ถ้าเป็นงานสแตนเลสจะอยู่ประมาณ ห้าพัน ถ้าเป็นงานไทเทเนียมนะครับ เนื้องานไทเทก็จะมีความเบา แล้วก็เวลาโดนความร้อนสีมันจะขึ้นเป็นสีลุ้งสวยงามนะครับ งานไทเทก็อยู่ที่ หกพัน ประมาณนั้น ส่วนของแต่งชิ้นต่อมานะครับ ที่นิยมใส่กันก็คือจะเป็นชุดแฮนด์ ชุดแฮนด์นะครับ แฮนด์ก็จะเริ่มจาก แฮนด์ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ถ้าใครซื้อรถมาแล้วรู้สึกว่าชอบแฮนด์ทรงนี้ เป็นแฮนด์ทรงที่ ไม่สูงมากจะแบบต่ำๆนิดนึงนะครับ ถ้าใครชอบทรงนี้ก็ใส่แฮนด์เดิม แฮนด์เดิมติดรถมาจะเป็นแฮนด์ผอมนะครับ ขนาด ยี่สิบสอง มิล แต่ถ้าเรารู้สึกว่าแฮนด์ผอมเราไม่ชอบเลยนะครับ เราเปลี่ยนเป็นแฮนด์อ้วน เป็นแฮนด์ทรงสูงขึ้นมานิดนึง แฮนด์อ้วนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ด้วย เพราะว่าขนาดแฮนด์มันจะ ยี่สิบแปด มิลนะครับ เราต้องเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์เพื่อให้มีขนาดใหญ่ จับกับตัวแฮนด์ได้ พอแต่งแฮนด์เสร็จนะครับ จุดต่อมาก็จะเป็นการ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์จะมี สอง ประเภทสำหรับรถ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ประเภทแรกจะเป็นการ์ดแฮนด์ที่มีแต่โครงเป็นโครงเหล็ก นะครับ ตัวที่เป็นโครงเหล็กจะใช้สำหรับเวลาเอาไว้ขี่เข้าป่าก็ได้ หรือว่าใครที่ใช้งานบนถนนเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ชอบที่มันมีการ์ดออกมาเอาไว้ กัน หินกันดินนะครับ แต่ว่าเวลาขี่บนถนนมันอาจจะต้านลมอาจจะไม่ชอบ ก็จะใส่เป็นตัวที่เป็นโครงเหล็กอย่างเดียว แต่ถ้าใครขี่เข้าป่านะครับ เน้นเป็นสาย Enduro แท้จริง ก็จะใส่เป็นการ์ดแฮนด์ที่มีตัวการ์ดบังมือ ตัวนี้ก็จะช่วยเวลาเราไปขี่เข้าป่าได้ จากกิ่งไม้นะครับ หินหรือว่าดินโคลนเวลาเราไปขี่แล้วลุยๆ ต่อจากการ์ดแฮนด์ก็จะเป็น มือเบรกมือคลัตช์ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ ที่นิยมใส่กันก็จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์แบบที่มันพับได้ ทั้งมือเบรกแล้วก็มือคลัตช์ราคามือเบรกมือคลัตช์นะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพัน บาท อยู่ที่ว่าแบรนด์ดังหรือว่าแบรนด์ไม่ดัง ถ้าเป็นราคาเริ่มต้นก็ประมาณพันหนึ่งแหละครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าเกรดดีหน่อยก็อยู่ประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพัน นะครับ ส่วนตัวการ์ดแฮนด์ การ์ดแฮนด์ก็ราคาประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน เหมือนกันที่ผมพูดไปทั้งสองแบบเลย ทั้งแบบที่เป็นโครงแล้วก็แบบที่เป็นมีการ์ดแฮนด์ด้วย ส่วนราคาแฮนด์นะครับ แฮนด์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน อยู่ที่เกรดของแฮนด์เหมือนกัน ถ้าเป็นแฮนด์ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์แบบดีหน่อย มีความแข็งแรงก็ประมาณ สองพัน ขึ้นไป ส่วนตุ๊กตาแฮนด์ก็ประมาณหลักพันครับ ประมาณ หนึ่งพัน นี่แหละ จุดต่อมาครับที่เรานิยมใส่กันนะครับ จะเป็น กันแข้ง อ่ากันแข้งอยู่ตรงใต้ท้องข้างล่าง กันแข้งจะนิยมใส่กันสำหรับรถในแนว Enduro ที่ไปขี่เข้าป่า เพราะว่า เวลาเราขี่เข้าป่าเราจะเจอเป็นหินนะครับ เป็นกิ่งไม้เป็นหิน เวลาเราติดท้อง เวลาจะข้ามกิ่งไม้ จะทำให้ ใต้ท้องรถเราเนี่ยจะไปขูดนะครับ แล้วก็จะเกิดความเสียหายได้ การ์ดแข้งก็เป็นตัวช่วยครับ เวลาเราไปกระแทกกับหินนะครับ จะป้องกัน เฟรมด้านล่างแล้วก็ตัวแข้งด้วย ถ้าเกิดว่ากระแทกกับหินแรงๆเนี่ยทำให้ตัวแข้งของเครื่องเกิดความเสียหาย น้ำมันรั่วออกมา จะทำให้เครื่องยนต์ข้างในเสียหายไปด้วยนะครับ จุดต่อมาที่นิยมใส่กันมากๆเลยก็คือเป็นตัวประคองโซ่นะครับ จะอยู่ติดกับสวิงอาร์มเพราะว่าของเดิมของ ดับเบิลยู อาร์ จะไม่ได้ให้ตัวประคองโซ่มา ก็จะซื้อใส่เพิ่มกันนะครับ ตัวประคองโซ่เนี่ยราคาอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ตัวเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพัน แต่ถ้าเอางานเกรดดีหน่อยก็อยู่ประมาณ สองพัน นะครับ ส่วนตัวการ์ดแข้งที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ประมาณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน อยู่ที่เกรดของงานเหมือนกัน ต่อมาของแต่งที่แต่งกันก็จะมีเป็นพักเท้านะครับ มี ขาเบรกขาเกียร์ ตัวพักเท้าเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน อยู่ที่เกรดของงานแล้วก็ยี่ห้อของงานนะครับ ส่วนขาเบรกขาเกียร์อยู่ประมาณประมาณพันหนึ่งข้างละพัน มาถึงจุดใหญ่หนึ่งจุดที่เป็นความสวยงามของรถนั่นก็คือวงล้อ วงล้อที่ติดรถมาจะเป็นสีเงินเดิมๆเลยนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ชอบสีเดิมมันดูแบบธรรมดาไปนะครับ มี สอง วิธีที่เราจะทำให้วงล้อมันหล่อขึ้น หนึ่งนะครับแบบประหยัดก็คือทำสี ถอดมาทำสีทำสี powder coat anodize นะครับทำวงล้อนะครับ แล้วก็ซี่ลวด แล้วก็ทำสีดุมล้อ ถ้าเอางานดีๆหน่อยก็งบอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน นะครับ นี่คือทำสีนะ แต่ถ้าเราคิดว่าเรามีงบเยอะ เราถอดล้อเดิมขายเลย แล้วก็เอาเอาทุนจากการขายเนี่ยไปซื้อล้อวงใหม่ ถ้าเอาราคาของไทยนะครับที่เป็นวงล้อสีดำสีน้ำเงินอะไรก็ว่าไป ราคาอยู่ประมาณ ห้าพัน หกพัน ประมาณนั้นเมื่อขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเราซื้อยางเพิ่มอีกก็บวกไปเส้นละ หนึ่งพัน หน้าหลัง อันนี้คือราคาถูกๆเลยนะยางอ่ะ เอาแบบรวมๆแล้วเบ็ดเสร็จประมาณ เจ็ดแปดพัน ได้สำหรับการทำล้อให้มันสวยงามนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะ แต่ถ้าเราแค่ทำสีงบอยู่ผมว่าไม่เกิน ห้าพัน นะครับ ส่วนเรื่องยาง ยางที่ติดรถมาก็จะเป็นยางแบบดอกกึ่งนะครับ คือขี่ทางดินด้วย ขี่ทางถนนด้วยนะครับ จะเป็นยางกึ่งๆ แต่ถ้าใครคิดว่าจะเอาไปขี่แบบในสนามเต็มรูปแบบ ก็ต้องเปลี่ยนดอกยางให้มันมีความแหลมมากขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบแนวแบบสนามแนวฝุ่น ชอบแนวทางเรียบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าใครอยากเปลี่ยนล้อเป็นแนว motard นะครับ คือต้องเปลี่ยนล้อเลย เพราะว่าจะเปลี่ยนยางอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าล้อที่ติดรถมาจะเป็นกระทะค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าเราขี่เป็นทางเรียบเต็มตัว เราต้องเปลี่ยนล้อให้มันมีกระทะหน้ากว้างมากขึ้น ชุดวงล้อของ motard จะมีความแรง แรงคือราคาแรงนะครับ ราคาวงล้อนะครับจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ยังไม่รวมยางนะครับ ถ้ารวมยางแล้วเนี่ยประมาณ สองหมื่น อัพขึ้นไปเลยอยู่ที่ว่าเราเลือกยางยี่ห้อดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เป็นความสวยงามของตัวรถเลย เรามองมาเนี่ยจะเห็นอันดับแรกเลยก็คือสติกเกอร์ สติกเกอร์จะบ่งบอกความเป็นตัวตนในรถเรานะครับ อย่างเช่นเราอยากจะทำสีนะครับทำเป็นสีน้ำเงิน สีดำ สีแดง สีเขียวอะไรก็ว่าไป แล้วก็ในสติกเกอร์เนี่ยสามารถใส่เป็นเบอร์ ใส่เป็นโลโก้ครับสปอนเซอร์ของเราอะไรก็ใส่ได้เต็มที่เลย แบบที่ผมได้ทำคลิปไปเป็นการแต่งรถโมโตคอร์สนะครับ ก็คือสติกเกอร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมนะ ติดปุ๊บก็จะทำให้รถสวยงามขึ้นเลย ราคาของสติกเกอร์นะครับ จะมีแบบหนากับแบบบาง ผมก็ไม่เคยใช้แบบบางนะครับ ใช้แต่แบบหนา ถ้าแบบหนาราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท ทั้งคันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบบางจะประหยัดงบมาหน่อย ราคาจะถูกกว่าก็ประมาณอยู่ประมาณ พันห้าร้อย สองพัน แล้วแต่ว่าเราได้ร้านถูกหรือว่าร้านแพง ถ้าเป็นพวกกันก็ราคาถูกหน่อยนะครับ ถ้าร้านทั่วไปก็อยู่เรทประมาณ สองพัน ประมาณนั้น นี่ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับของแต่งรถ Yamaha WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดขาดจุดไหนไปนะครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี สามารถมาคอมเมนต์ได้ แต่ผมคิดว่าแต่งประมาณที่ผมพูดไปเนี่ยก็หล่อแล้วนะครับ ถ้าใครอยากไปอัพ ซี ซี เพิ่มขึ้น หรือว่าถ้าเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีอัพกล่องเป็นกล่อง อี ซี ยู ก็ทำให้รถแรงมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับสำหรับ Yamaha WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นรถยี่ห้ออะไรแล้วก็รุ่นอะไรนะครับ ใครที่ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่มี Yamaha WR อยู่นะครับ แล้วก็กำลังมองหาว่าจะแต่งอะไรดี คลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางนะครับ ถ้าใครมีงบเยอะก็แต่งเต็มไปเลย ถ้าใครมีงบแบบประหยัดก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละชิ้น สอง ชิ้นนะครับ รถคุณก็จะสวยขึ้นตามลำดับแล้วก็ตามงบประมาณนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผมมาเพื่อ ผู้ใหญ่โต้งครับ